ตาต้าตีตี้ ตาต้าไดโนอ่อนหวานตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนก๊วนผักถูกแกล้ง
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้ชวนกันมาเยี่ยมก๊วนผักผลไม้หรรษา
สวัสดีแคบบี้กับร็อกกี้แล้วบาร์นี่ลอตตี้กับทอมมี่ล่ะ
บาร์นี่ลอตตี้ทอมมี่ไปเยี่ยมญาตินะอีก 4-5 วันถึงจะกลับ
แล้วตอนนี้พวกนายทำอะไรกันอยู่
เราปลูกผักขึ้นแปลงหนึ่งตั้งใจว่าจะเก็บไปฝากตาต้าตีตี้โตโต้และเพื่อนๆ
แล้วตอนนี้เก็บได้หรือยัง
ต้นยังเล็กอยู่อยากไปดูไหม
ไปสิเดินนำไปเลย
ถึงแล้วเดินเข้าไปดูได้เลย
น้องๆมาลองปลูกผัก ปลูกผักเอาไว้กินเองไม่ต้องใส่สารใดๆไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง โรยเมล็ดผัก รดน้ำตามไป ถูกแสงนิดหน่อย ไม่แรงเกินไป ไม่นานยอดโผล่ เห็นแล้วชื่นใจ รอผักเติบโต ได้กินสมใจ
ผักอ่อนๆนี่น่ากินมากเลย
อีก3 วันก็เก็บกินได้แล้ว
งั้นอีก3 วันเราจะมาช่วยเก็บ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำไมแปลงผักถึงมีสภาพเหมือนถูกแช่แข็ง
ต้องมีใครมาแกล้งก๊วนผักแน่เลย
ตอต้าตีตี้โตโต้พวกนายทำอะไรกับแปลงผักเราเนี่ย
เราไม่ได้ทำเรามาถึงก็เห็นแปลงผักสภาพแบบนี้แล้ว
แล้วใครทำล่ะ
คนที่ทำอาจจะอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวตาต้าจะไปแอบดูรอบๆ
เฮ้ยดูพวกมันสิทำท่าตกอกตกใจกันใหญ่เชียว พวกมันคงฝันหวานว่าจะได้กินผัก โฮโฮโฮได้แกล้งพวกมันแล้วสะใจดี
ฝีมือเจ้าบลูโต้บิ๊กดัมนี่เอง
ไอเย็นแบบเนี้ยน่าจะมาจากแร่ในถ้ำน้ำแข็ง
แบบนี้ผักของเราตายหมดแน่
โอ้ยถ้าผักตายหมดแปลงเสียดายแย่เลย
ตาต้าเดินไปดูทางโน้น แล้วก็เจอเจ้าบรูโต้บิ๊กดัมแอบดูเราอยู่
พี่จะไปจัดการพวกมัน
ใจเย็นๆพี่โตโต้เอางี้ดีกว่า
จะทำอะไรเหรอตีตี้
เราจะเอาไอเย็นออกไปใส่เจ้าบรูโต้บิ๊กดัม
เฮ้ยเฮ้ยพวกมันทำอะไรน่ะสงสัยพวกมันจะเสียดายผักจนเพี้ยน มันมาทางนี้แล้วอ่ะ มาก็มาสิจะไม่กลัวอะไร ไปดีกว่า โอ้โหเย็นเฮ้ยเจ้าบิ๊กดำช่วยกันแล้ว อ้าวเจ้าบิ๊กดำหายไปไหนแล้วอ่ะโอ้โห ตัวฉันแข็งหมดแล้วโอ้โหโอ้ปากขยับไม่ได้โอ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 ้เอาแล่นี่ออกไปทีฉันจะไม่ทำอีกโอ้ย
เอาละแปลงผักปลอดภัยแล้วไปเก็บผักกัน
ผักน่ากินมาก
กินได้เลย
การแกล้งผู้อื่นเป็นสิ่งไม่ดีอย่าไปทำนะครับน้องๆ